กลับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์วอลเลย์บอลนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับไฮไลท์วอลเลย์บอลวีลีกลีกของญี่ปุ่นนะครับเรียกได้ว่าเป็นศึกสายเลือดสาวไทยของเราเลยทีเดียวนะครับโอ้โหสัปดาห์นี้นะมันจริงๆหลังจากที่นัดที่แล้วนะครับเล่นที่บ้านของ เจ ที มารัตสโมสรของน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับ โดยเอาชนะ ทางด้านของ Kurobe อาเคฟิลี่ทีมของน้องบีมพิชากกลำไป สามศูนย์ นะครับในนัดที่แล้วนัดนี้ต้องกลับมาเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ เจ ที โดยออกไปเยือน Kurobe อาเคฟิลี่ผลปรากฏว่า เจ ที ก็ย้ำแค้นได้สำเร็จนะครับท่านผู้ชมเอาชนะไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับก็เป็นการปะทะกันของสองดาวตบสาวไทยของเรานะครับโดยฟอร์มส่วนตัวนะฮะทางฝั่งของน้องบีมพิมพิชากกรำนั้นโชว์ฟอร์มที่ดีกว่าน้องแนนนะครับแต่ สโมสร Kurobe นั้นแพ้เพราะว่าทางฝั่งของสู้ความต้านทานความแข็งแกร่งของ เจ ที มาเวลไม่ไหวนะครับคือบอกตรงๆนะครับว่าน้องบีมนั้นตบหลายแต้มเลยครับแต่มันไม่ไหวจริงๆนะฮะเพราะน้องเขาแบกทีมคนเดียวเลยนะครับส่วนเพื่อนๆนะครับก็ทำแต้มเสียไปค่อนข้างเยอะด้วยนะครับจากการเสิร์ฟไม่ดีจากการเซตไม่ดีนะครับส่วนทางฝั่งของน้องแนนนะครับก็ไม่เบาทีเดียวในเกมนี้ถือว่าเล่นได้ดีเลยนะครับมีบล็อกสวยๆให้เห็นมีจังหวะการเล่นบอลเร็วจังหวะการตบนะฮะที่ได้แต้มค่อนข้างหลายลูกเลยแต่ฟอร์มโดยส่วนตัวถ้าหาก การวิเคราะห์กันจากแอดมินนะครับคิดว่าเกมนี้น้องบีมดีกว่าเพราะว่าเป็นคนทำแต้มคนเดียวเลยให้กับ Kurobe อาเคฟิลี่นะครับแต่ต้านทานความแข็งแกร่งของ เจ ที มารัตไม่ไหวนะฮะ ซึ่งก็จบลงไปเป็น เจ ที มารัตนะครับบุกมาเยือนแล้วก็ย้ำแค้นไปอีกนะฮะสามต่อศูนย์เซต ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจนะฮะที่ดาวตบสาวไทยของเรา ได้มีโอกาสลงเล่นในลีกของญี่ปุ่นและเป็นตัวจริงนะครับท่านผู้ชม โดยตารางคะแนนล่าสุดณตอนนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ หนักใจนะฮะแทน Kurobe อาเคฟิลี่นะครับเพราะว่าห้านัดหลังสุดนั้นก็แพ้เรียบวุฒเลยนะครับนัดล่าสุดก็ยังมาแพ้อีกนะครับยังควานหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับมีโอกาสสุ่มเสี่ยงในการตกชั้นนะครับ ส่วน เจ ที มารัตนะครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับหลังจากที่เอาชนะทางฝั่งของ Kurobe อาเคฟิลี่ไปนะครับตอนนี้ขึ้นนำโทเรเอโรสไปนะฮะ โดยทางฝั่งของ โตเรนั้นนะครับยัง มีโปรแกรมการเล่นในช่วง บ่ายๆของประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งแอดมินรายงานอยู่ณตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้ผลคู่นี้นะครับ เราไปดูตารางคะแนนล่าสุดนะครับแบบเรียลไทม์นะครับตอนนี้ก็เป็นทางฝั่ง เจ ที มารัตนะครับขึ้นนำไปก่อนนะครับแต่แข่งมากกว่าอยู่หนึ่งเกมนะครับขึ้นนำโตเรไปนะฮะส่วนทางฝั่งของอาคูโรเบะอัลเคฟิลี่สโมสรของน้องบีมนั้น ก็สุ่มเสี่ยงในการถูกตกชั้นนะครับเพราะอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางคะแนนนะครับ ส่วนทางฝั่งของเกมในบ้านนะครับเป็นการทำสถิติที่โหดมากนะฮะของ เจ ที มารัตซึ่งแข่งไปห้านัด ในบ้านนั้นชนะรวดเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งของ Kurobe อาเควฟิลี่นะครับแข่งไปสี่นัดชนะสองแพ้สองนะครับของน้องบีมนะครับ ส่วนสถิตินอกบ้านนะครับ ทางฝั่งของ เจ ที มารัตแข่งสี่นัดชนะสองแพ้สองนะครับ ส่วนทางฝั่ง Kurobe อาเควฟิลี่นั้นแพ้เรียบวุฒเลยนะฮะเก็บแต้มไม่ได้เลยนะฮะแข่งห้านัดแพ้ไปถึงห้านัดนะครับ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของวอลเลย์บอลวีลีกนะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับในส่วนของ อ่าลุ้นแชมป์นะครับก็เป็นทางสโมสรของ เจ ที มารัตนะครับแล้วก็ คู่แข่งสำคัญก็คือโตเรเอโรสนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับ สิบเกมนะฮะเดี๋ยวต้องมาลุ้นต่อไปนะครับต่อไปเราไปดูไฮ